ปุ้มปุ้ยตอบแบบนี้สะอาดหรือไม่ หลังน้องไซอัลแบ่งขนมให้น้องหมาแล้วหยิบเข้าปากตัวเอง หลังจากที่คุณแม่ปุ้มปุ้ยพรรณทิพานะคะ ยอมเปิดหน้าน้องไซอัลบลูสกายลูกชายฝรั่งน้อยของคุณแม่ ก็ทำเอาหลายคนเนี่ยใจละลายกันไปกับความน่ารักสดใสของน้องกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะ ไม่ว่าจะเปิดหน้าหรือปิดหน้าน้องก็ต้องมีเรื่องดราม่าให้คุณแม่ได้ปวดหัวทุกที แต่แน่นอนว่าหลังจากที่เปิดเผยโฉมหน้าฝรั่งน้อยของคุณแม่ปุ้มปุ้ยก็ได้อัปเดตภาพความน่ารักและกิจกรรมของน้องไซอัลลงเรื่อยๆ ล่าสุดใน TikTok ของปุ้มปุ้ยพรรณทิพาก็ได้เผยคลิปที่ทำเอาหลายคนนะคะ ใจละลายกันเลยทีเดียว เมื่อคุณแม่ปุ้มปุ้ยได้เผยให้เห็นนาทีน้องไซอัลบลูแบ่งขนมให้กับน้องหมากิน คำแรกป้อนให้กับน้องหมา คำต่อมาก็ป้อนให้กับตัวเอง บางทีน้องหมาก็กินขนมตกที่พื้นบ้าง เอาศีรษะมาก่ายน้องไซอัลบลูบ้าง เป็นความน่ารักสุดๆของการเลี้ยงลูกให้โตไปกับสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความรักระหว่างเพื่อนมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนะคะ อย่างไรก็ตามก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่าเด็กกินอาหารกับน้องหมาแบบนี้จะเป็นอันตรายหรือไม่ เพราะว่ามี plan จะเลี้ยงลูกคู่กับน้องหมาเหมือนกัน ทั้งนี้คุณแม่ก็ได้มีการตอบกลับแบบสุภาพด้วยว่าเท่าที่ทราบจะทำให้เด็กพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันได้ดีนะคะ เรื่องความสะอาดอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่น้องก็แข็งแรงดีค่ะ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร ทั้งนี้ก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ขอคำแนะนำการเลี้ยงสุนัขควบคู่ไปด้วย ซึ่งปุ้มปุ้ยก็ได้ให้คำแนะนำว่าขนน้องหมาร่วงเป็นธรรมชาติของเขาจะมีช่วงผลัดขนก็จะเยอะหน่อย อาศัยการแปรงขนให้เช้าเย็น แล้วก็เก็บกวาดดูดฝุ่น จริงๆก็วนดูดทั้งวัน มีแม่บ้านก็สบายหน่อย และจากคลิปดังกล่าวก็สามารถกวาดยอดวิวได้กว่า สองล้านวิว ทางนี้ก็ได้มีคนเข้ามาชื่นชมความน่ารักของไซอัลบลูสกาย